ไป huawei ดีกว่า
ค่ะ
huawei ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับส่วนบุคคลเช่นกันครับ
ค่ะ
huawei ถูกฟ้องครับที่ปากีสถานครับ
เพราะเรื่องของการเก็บ
เอาที่อเมริกาเนาะแต่ว่าเรื่องเกิดที่ปากีสถานโอเค
ใช่ไปเก็บข้อมูลพลเมืองในปากีสถานเรื่องราวนี้ The Wall Street Journal นะคะรายงานว่า Business Efficiency Solutions เนี่ยหรือว่า BES นะคะเป็นบริษัทรับเหมาของสหรัฐเนี่ยเขายื่นฟ้องต่อรัฐบาลกลางโดย กล่าวหาว่า Huawei เนี่ยคือไม่ได้เพียงแค่ขโมยเทคโนโลยีแต่ว่าไปกดดันให้บริษัทติดตั้งระบบจัดเก็บข้อมูลบุคคลในโครงการส่งเสริมเมืองปลอดภัยของหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายของเมืองลาฮอร์ประเทศปากีสถานนะคะทางบริษัทเนี่ยอ้างว่าระบบนี้เนี่ยทำให้ Huawei นะคะเข้าถึงฐานข้อมูลที่จะช่วยให้ Huawei เนี่ยจัดเก็บข้อมูลพลเมืองแล้วก็รัฐบาลที่มีความละเอียดอ่อนนะคะแล้วก็สำคัญต่อความมั่นคงของปากีสถานเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ
อืม
Huawei เนี่ยก็ยืนยันที่จะสร้างเครือข่ายดังกล่าวเอาไว้ที่เมืองซูโจวประเทศจีนซึ่งก็คือจะทำให้ Huawei เนี่ยพอเข้าถึงฐานข้อมูลปากีสถานใช่ไหมฮะจากทางไกลทำได้เลยโดยตรงจากจีนไปเลย
นั่นไง
แบบนั้นนะคะซึ่งการจัดตั้งเครือข่ายเพื่อจัดเก็บข้อมูลลักษณะนี้เนี่ยนะคะมันจะต้องได้รับการอนุญาตจากประเทศปากีสถานก่อนแต่ว่า Huawei เนี่ยเขาอ้างว่าเอ้ยไม่จำเป็นทำไมอ่ะทำไมต้องขออนุญาตด้วย หรอ <laughs> นะคะแล้วก็ขู่นะคะบอกว่าจะยกเลิกดีลที่ทำที่บริษัทเนี่ยทำไว้กับ Huawei ด้วยนะถ้าเกิด BES เนี่ยไม่ดำเนินการติดตั้งระบบต่อไป นะคะ
โอ้ครับทาง Huawei เองก็ตามระเบียบครับออกมาชี้แจงครับว่าหลังจากได้รับการอนุญาตเข้าไปทำการติดตั้งที่ประเทศปากีสถานแล้วนะครับก็
อืม
ปฏิเสธหลักฐานนะฮะที่จะยืนยันความจริงที่มีคนกล่าวหาดังกล่าวนี้นะฮะ แล้วก็ทาง Wall Street Journal ครับก็บอกว่าไม่มีหลักฐานว่า Huawei ได้ติดตั้งระบบหลังบ้านไว้เป็นผลิตภัณฑ์ใดแล้วก็ออกมายอมรับนะครับว่าเครือข่ายที่เขาทำก็คือออกมาปฏิเสธทั้งหมดนะฮะว่าผมไม่ได้ทำนะครับ ผมไม่ได้เก็บข้อมูลของคนที่อยู่ในอะไรก็ว่าไปนะครับขณะเดียวกันครับทางปากีสถานได้มีการตรวจสอบกรณีด้วยเช่นกันนะโดยยังไม่มีหลักฐานปรากฏในการขโมยข้อมูลแต่อย่างใดครับ
อืม
การฟ้องร้อง
อืม
Huawei เนี่ยเกิดขึ้นโดยบริษัท ในสหรัฐครับโดยครั้งนี้เนี่ยเป็นการตอกย้ำความกังวลเกี่ยวกับบริษัท Huawei ครับแล้วก็รัฐบาลสหรัฐที่ยังแบบเหมือนกับเรื่องนี้เกิดขึ้นมาในสมัยของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่
ค่ะ
เหมือนกับแล้วก็ในยุโรปในหลายๆประเทศที่ Huawei เองเข้าไปติดตั้งระบบแล้วก็หลายๆประเทศก็ออกมาบอกว่าเนี่ยมีการ ดึงข้อมูลกลับไปที่ บริษัทเองโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตอะไรเนี่ยนะครับก็ยังเป็นสิ่งที่ เป็นข้อกล่าวหาด้วยนะแล้วก็ยังไม่มีหลักฐานไหนๆยืนยันออกมาได้ว่าทำจริงหรือเปล่านะครับก็ยังเป็นข้ออ้าง
อืม
ที่สหรัฐแล้วก็อังกฤษแล้วก็อีกหลายประเทศครับสั่งแบนอุปกรณ์จาก huawei ต่อไปครับก็คือ <laughs> เนี่ยก็บอกว่าเอ้ยเธอน่ามีปัญหาอะไรนี้นะฉันถ้าเป็นงี้เสร็จเนี่ยฉันไม่สั่งอุปกรณ์ของ huawei นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้
อืมอืม
เรื่องเกิดปากีสถานแต่ว่าฟ้องในอเมริกาแล้วก็คนที่ฟ้องเป็นบริษัทที่รับเหมาติดตั้งอุปกรณ์ที่ปากีสถาน ค่อนข้างอย่างโอ้หลายหลายเรื่องเหมือนกันนะ
ค่ะ